สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูมีรถมาแนะนำค่ะ เป็น สิบ ล้อตู้ สิบ บานคันนี้เลยนะคะพี่ขาตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ FVM สองร้อยสี่สิบ แรงม้าปี ห้าเก้า ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบปั๊มน้ำมันแรงดันสูงนะคะ แรงบิดสูงสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ ล้อของคันนี้นะคะ สภาพนะคะยังดีอยู่เลยนะคะ เต็มทุกเส้นนะคะ ยางยังลึกอยู่เลยนะคะ พี่ขาใช้งานได้นานแน่นอน แล้วตัวนี้นะคะเป็นแบบแปดน็อตนะคะพี่ขาสเปคตัวนี้นะคะอยู่ที่ความยาวนะคะ เจ็ดจุดเจ็ด ความกว้างนะคะ สองจุดสาม และความสูงอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ แล้วคันนี้นะคะมาจากอู่สมศักดิ์บอดี้คาร์เลยนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูภายในตู้กันเลย let's go แล้วคันนี้นะคะยังมีลำโพงลากลูกมาให้ด้วยนะคะ พี่ขาไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเลยนะคะ แล้วภายในตู้ของเรานะคะ กว้างขวางมากๆพี่เป็นลอนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันความชื้นกันน้ำได้ดีเลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะหนูพามาดูภายในรถแล้วนะคะพี่ขาข้างในนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามารถนอนได้เลยนะคะ แล้วก็มีเบาะเสริมนะคะ มีเบาะคนนั่งนะคะ นั่งได้สองคนข้างหน้านะคะ มาดูที่คอนโซลข้างหน้ากันเลยนะคะ คอนโซลนะคะสามารถวางของต่างๆได้นะคะ ที่วางแก้วก็มีนะคะ วิทยุนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มีนะคะพี่ขาแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยค่ะ และรถคันนี้นะคะ เป็นแบบเกียร์กระปุกหกเกียร์นะคะคลัตช์ของคันนี้นะคะ เป็นแบบคลัตช์แห้งแผ่นเดียวนะคะ ควบคุมแบบไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็ระบบเบรกนะคะเป็นแบบ full air brake ค่ะพี่ขา ไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปเปิดราคาที่หน้ารถกันเลย let's go สิบล้อตู้สิบบานคันนี้นะคะ หนูเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาท พี่ฟังไม่ผิดค่ะหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาตามสภาพนะคะ ถ้าพี่อยากได้ราคานี้พี่ต้องรีบโทรมาเลยที่เบอร์นี้ค่ะ แล้วถ้ามาซื้อหรือมาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลยนะคะ พี่ขา อย่าลืมนะคะ รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ